นี่ครับอย่าง ปลาช่อนนานะครับ แล้วก็ปลาหมอนานะครับที่เรา ทำฉู่ฉี่ไปแล้วนะครับก็ทำกินแล้วก็เหลือก็ทำขายนะครับ ส่วนหัวปลาเนี่ย ครับ ชิ้นส่วนนะครับของปลาหมอแล้วก็ ปลาช่อนนานะครับเหลือเราก็เอา อย่างโดยเฉพาะหัวนะครับหัวกับพุงเนี่ย เราก็มาต้มให้เป็ดเนาะเป็นอาหารของเป็ด ก็เป็นเมนูที่เป็ดชื่นชอบเช่นกันนะครับ นะครับก็ต้ม หัวปลานะครับ หัวปลาช่อนนาแล้วก็ปลาหมอนา เสร็จเรียบร้อยครับต้มให้เป็ด ส่วนนี้ก็จะช่วย พวกสารอาหารนะครับพวกโปรตีนกับไขมันดีนะครับ เสริม โครงสร้างนะครับกล้ามเนื้อให้กับ เป็ดเนาะแล้วก็มีผักบุ้งอ่ะเทใส่เลย แต่ต้องต้มก่อนเนาะ เนี่ยต้องต้มก่อน นี่ แล้วก็จะมีพวกปูนาด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้อาหารเป็ดมามากินข้าวกัน อ่ามากินข้าวกินข้าว อ่ะกำลังหามุมเข้าอยู่ อ๋อฝนตกนะก็แฉะนิดนึง วันนี้ลุงพงษ์นะครับก็ได้อาหาร เป็ดนะครับราคาศูนย์บาทนะครับ อ่า ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับ เราต้มเราก็ใช้ไม้ฟืนนะครับ ไม่ต้องเปลืองแก๊ส อีกตัวหนึ่งกำลังหาที่ลงอยู่ นั่นแหละครับก็ง่ายๆเนาะก็ เวลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับเลี้ยงให้ลดต้นทุนนะครับลดต้นทุนแต่ต้องโภชนาการอาหาร ก็ต้องให้ได้ด้วยนะครับ ของแต่ละมื้อนะครับของเป็ด สังเกตเห็นไหมโครงสร้างเขาก็จะโอเคนะเป็ด เห็นไหมอันนี้เป็ดเทศผสมบาร์บารี่นะครับความแข็งแรง ความทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศนะครับ ภูมิคุ้มกันดีก็คือเป็นเป็ดเทศไทยนี่แหละนะครับ ส่วนบาร์บารี่ก็คือ โครงสร้างดีนะครับ อ่า สองสายพันธุ์มารวมกันก็จะได้ออกมาประมาณนี้ อร่อย อร่อย อร่อยกันเลยทีเดียว น้ำแฉะนิดนึง เดี๋ยวก็ทยอยกันออกมากิน เริ่มมาแล้ว อันนี้ก็จะมีนมเหลือด้วยครับ นมเปรี้ยวเหลือด้วย นมเปรี้ยวเหลือก็จะมีจุลินทรีย์ นะครับ ที่กินไม่หมดเนาะ จุลินทรีย์ก็ช่วยระบบทางเดินอาหาร ได้ดีนะครับ โอเคครับ นี่ก็ง่ายๆเนาะ ดูแล้วก็ไม่ยากทุกท่านก็นั่นได้แหละ ก็ใช้ชีวิตให้เรียบง่ายนะครับ มีความสุขตามประสาเรานะครับ ก็อย่างของลุงพงษ์เองนะครับ ความสุขเนี่ยก็ โชคดีหน่อยนะครับ ความสุขของลุงพงษ์เองก็ไม่ได้ราคาแพงนักนะครับ ไม่ได้เลิศหรูอะไรนะครับ เป็นคนบ้านๆติดดิน นะครับ เรียบง่ายนะครับ ก็ได้จากปู่ย่าตายายเรานะครับ เห็นชีวิตท่านแบบอยู่แบบเรียบง่ายเนาะ อยู่แบบพอเพียงนะครับ มีอะไรก็ กินนะครับ จะกินอะไรก็ปลูกนะครับ กินเท่าที่มีมี นะครับ ก็ อยู่แบบเรียบง่ายนะครับ หาอยู่หากินตามนา นะครับ อันไหนที่มันขาดอะไรก็มาปลูก มาเลี้ยงนะครับ ปลูกไว้กิน นะครับ เลี้ยงไว้กินเองก่อนนะครับ เมื่อ เราปลูกไว้กินอิ่มแล้วนะครับ เลี้ยงไว้กิน อิ่มแล้วเหลือแล้วนะครับ ก็แบ่งปัน ถ้ามีเพิ่มปริมาณมากขึ้นก็ แบ่งขายนะครับ ถ้าเลี้ยงแบบนี้ก็ราคาต้นทุน ต้นทุนเราก็จะต่ำนะครับ ต้นทุนเราต่ำเราก็ สามารถขาย ในราคา ที่ถูกลงนะครับ สามารถจับต้องได้ นี่แหละครับ ความเรียบง่ายของ วิถีชีวิตนะครับ ของลุงพงษ์ โอเคครับ ก็นำมาฝากท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน เจอกัน คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ